ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง MKR Auto วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับหนึ่งใน SUV ที่น่าตื่นเต้นที่สุดจากค่าย Chery นั่นคือรุ่นปี 2026 Chery Tiggo 7L รถรุ่นนี้เป็นการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างสไตล์ สมรรถนะและเทคโนโลยีด้วยแนวทางใหม่ที่โดดเด่นในกลุ่มรถ SUV ขนาดกลางไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนของดีไซน์ทันสมัย เทคโนโลยีล้ำหน้าหรือการขับขี่ที่นุ่มนวล Tiggo 7L ก็มีสิ่งพิเศษที่จะตอบโจทย์ทุกความต้องการของคุณ เริ่มจากดีไซน์ภายนอกกันก่อน 2026 Tiggo 7L มาพร้อมรูปลักษณ์ที่โฉบเฉี่ยวและมั่นใจตั้งแต่แรกเห็น กระจังหน้าแบบใหม่ขนาดใหญ่ไฟหน้า LED ดีไซน์คมเข้มและเส้นสายตัวถังที่แข็งแกร่งทำให้ดูทรงพลังแต่ยังคงความหรูหราในเวลาเดียวกัน รายละเอียดโครเมียมและล้ออัลลอยดีไซน์สปอร์ตช่วยเพิ่มความหรูหราทำให้โดดเด่นไม่ว่าจะอยู่บนท้องถนนในเมืองหรือทางหลวง ภายในห้องโดยสาร Chery ได้ออกแบบให้เป็นพื้นที่ที่ผสานเทคโนโลยีและความสบายอย่างลงตัว ห้องโดยสารกว้างขวางใช้วัสดุคุณภาพสูงและพื้นผิวนุ่มมือ พร้อมไฟสร้างบรรยากาศที่ทันสมัย หลังคากระจกพาโนรามาขนาดใหญ่ช่วยเพิ่มความโปร่งโล่ง ในขณะที่ระบบอินโฟเทนเมนต์อัจฉริยะช่วยให้คุณเชื่อมต่อและเพลิดเพลินตลอดการเดินทาง หน้าปัดดิจิทัลเต็มรูปแบบช่วยให้ข้อมูลการขับขี่ชัดเจนและใช้งานง่าย Tiggo 7L รุ่นใหม่นี้ยังมาพร้อมเทคโนโลยีด้านความปลอดภัยขั้นสูง เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และกล้องรอบคัน 360 องศา เพื่อให้มั่นใจว่าการขับขี่ของคุณปลอดภัยในทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะในเมืองที่การจราจรหนาแน่นหรือบนถนนต่างจังหวัด ในส่วนของขุมพลัง Chery Tiggo 7L 2026 ใช้เครื่องยนต์เทอร์โบประสิทธิภาพสูง ให้กำลังแรงและตอบสนองได้รวดเร็ว มาพร้อมระบบเกียร์อัตโนมัติที่ให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลและแม่นยำ เพิ่มประสบการณ์การขับขี่ที่สนุกและมั่นใจมากยิ่งขึ้น Chery ยังให้ความสำคัญกับความเงียบและความนุ่มนวลภายในห้องโดยสาร โดยใช้วัสดุดูดซับเสียงรอบคันทำให้การเดินทางเงียบสงบและผ่อนคลายมากขึ้น เหมาะสำหรับทั้งการเดินทางในเมืองและทริปยาวต่างจังหวัด โดยรวมแล้ว 2026 Chery Tiggo 7L คือ SUV ที่ครบเครื่องทั้งดีไซน์สมรรถนะเทคโนโลยีและความสบายเหมาะสำหรับคนรุ่นใหม่ที่ต้องการรถที่ทั้งสวย ทันสมัยและใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวัน หากคุณกำลังมองหารถครอบครัวที่คุ้มค่าและเต็มไปด้วยความหรูหรา Tiggo 7L คือหนึ่งในตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้าม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง MKR Auto เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆจากทั่วโลกแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณที่รับชมครับ